อ่ะ อันนี้อาจารย์คือว่า
อันนี้มาบ่ทันเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่น
อ่ะ
ขึ้นฐานแล้วเนาะ
ถ้าช่างไม่ต่อยก็ถอยเลยนะครับถอยเลย ขอ
เพิ่นเอาขึ้นฐานแล้วแล้วเนาะจ้าสาวอีสานมาบ่ทันจ้า
หมองไฟผ่านแล้วรับดีวันนี้
บรรยากาศรอบคน
เออ
คงคงแล้วแล้วละฟ้าเลย
บ่รู้ว่าค่ายใดเนาะ
มาหาใจเหรอ
หมื่นหนึ่งบนนอกเขาจะหาให้
อันนี้เป็น
ช่วย
ค่าย
โอ้
สุวรรณคำเนาะจ้ากำลังไหว้เจ้าที่เจ้าฐานแม่ธรณี
บ่ได้เด้อ อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เนาะจ้า
ขอบคุณทางอบตไปคือเก่าอยู่นะครับ
บรรยากาศคนหลายๆเนาะจ้า
อันก็ต้องน้ำหาผู้เอาเงินไปดอกน้ำหาผู้ยกช่องให้แน่นี่ เอ้ยโมหูคือกันนะครับสร้างพระท่านได้ออก
คนหลายๆเนาะจ้าสาวอีสานมาบ่ทันเนาะ
บางมองกับมี
สาวอีสานมาบ่ทันตอนเอาขึ้นฐานเนาะจ้า
เออนั่นท่วงมาแล้ว
มาบ่ทัน
อันสิบสี่สิบบ่ ช่างช่างต่อยหรือยัง ยัง ยัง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  เอาไว้เขาไว้เขาคุยกันยับหากัน ยับหากันครับ อ่ะหากันหากัน เอาเลยเนาะ
ธงแดงอยู่เนาะจ้า
อ่าช่างไม่ต่อยนะครับช่างไม่ต่อย อ่ะ
ขออนุญาตนะครับ บินสูงสูง ขึ้นจำฟ้า ลงซาซาโตปะไก่ทำเวลาให้ได้ได้หลายพทีมงาน สุวรรณคำบวกไพเรียนเบิกฟ้า จงโชคดีและโชคหมัน
สาม สองหนึ่งไป
เบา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 
ว่าย ว่าย
เอาลูกเบา
คือไป คือไปจังสัน
ป๊าดไปจั่งใดล่ะ
ที่นี่คือดวงอาทิตย์
เข้าดวงจันทร์เลยเนาะ <laughs> เข้าดวงอาทิตย์เลย
จะก้าวยอดนะครับ จังหวะสองอยากดึงตัวเจ้าของนิดๆนะครับ
ป๊าด
การเดินทางจังหวะแรก
บ่เห็นเลยเนาะ เห็นบ่เห็นหุ่งเลยบาดนี้
คักระบาด
ป๊าดพู้นน่ะ บ่เห็นเลยบาดนี้
คือครับคือเนี่ยคือตะเวน
ซื้อตะเว็นเลยเนาะโอ
โบกของไอ้ควนดำปื้
้
อๆนะครับ
พู้นน่ะ ซื้อตะเว็นเนาะ
สุวรรณคำ ด้านซ้ายของดวงอาทิตย์
หาไสก็บ่เห็นเด้บาดซื้อตะเว็นเนาะ <laughs> โอ้ยสาวอีสานบ่เห็น
เขาเดินว่าหางแล้วครับ
ท่านผู้ชมเห็นบ่น้อ เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้เหลี่ยมตา เพราะว่าสาวอีสานเหลี่ยมตาเนาะจ้าเดี๋ยวบ่เห็นซ้ำเอาตัดมาเบิ่งบรรยากาศรอบ
มีคนติดมาอีกนะครับ
บั้งไฟก็แล้วกันเนาะจ้า
อา
มันซื้อตะเว็นสาวอีสาน
ดี
เหลียวบ่เห็นเนาะจ้า
อารุณกัน
แจ้งนะครับฝ่าเขาระบางขึ้นไปนะ
อารุณกันที่องศานะครับองศาเป็นตัวแปร
เนาะคนหลายหลายเนาะจ้า บั้งไฟบ้านหนองฟ้าตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิเนาะจ้า
ใส่หัวเป็นตัวโยก หมุนตัดไปอยู่ตรงแคบๆนะครับ เบา
พู้นเนาะ
เบาอยู่เด้อแต่มันเห็นตัวใหญ่นะครับ เบิ่งกันลุ้นกันละ
ก่อนเมฆไงสิไหลมาบังครับ
เหลื่อมตาเนาะจ้า ถูกตะเว็นเนาะ
ร้อยผ่านไป บังแน่นอน
เอาเป็นคณะกรรมการเพิ่นจับเวลาก็แล้วกันเนาะจ้า
บังแล้วครับ
สาวอีสานเหลื่อมตา <laughs> บ่เห็น คนหลายเนาะจ้า บรรยากาศดีดีจ้า ต้นไม้ก็หลาย เป็นตาเห็ดเผาะเกิดคักเนาะ <laughs>
บังในกลุ่มก้อนเมฆป่าแจ้งๆครับ
บังตะเว็นอยู่ ทางใดบุเนาะ เห็นแต่ควัน
ช่วง กลุ่มควันตัวเองนะ
จักอยู่ทางใดบั้งไฟสาวอีสานก็เหลียวบ่เห็น
ของไฟนะว่างหางแล้วนะ
บ่รู้ว่าไปทางใดเนาะ
รอการ
อาศัยยินเสียงกรรมการประกาศก็แล้วกันเนาะจ้า
โผล่ ออกจาก ก้อนเมฆนะครับ ร้อยกับอีห้าสิบผ่านไป
โอ้ คนหลายเนาะจ้า มาเบิ่งบั้งไฟ แต่ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเนาะจ้า
มองไฟนะว่างหางเรียบร้อยนะ
อากาศฟ้า ฟ้ามืดฟ้ามัวเนาะคือฝนสิตกนี่เนาะ
แต่ว่าก้อนเมฆไหลเข้ามาบัง
ก่อนที่เขาไปบ้านนะมัน
คือฝนสิตกนี่เนาะ
หางดีแล้วนะครับ
ว่านฝนสิตกเอาโลด
เดี๋ยวอดใจรอนะครับ
ดีพอดี
ตอนนี้
พู้นน่ะ
ซื้อเบาพร้อม
แต่ก็ยังดีว่านบ่แดดเนาะจ้า บรรยากาศ พู้นน่ะ แต่บ่เห็นฮอดบั้งไฟเนาะ จักอยู่ทางใดเนาะบั้งไฟก็ดาย เห็นบ่จ้า ท่านผู้ชมเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย เห็นบั้งไฟบ่น้อ สาวอีสานบ่เห็นเลย <laughs>
สองร้อย ผ่านไป
เพิ่นว่าได้สองร้อยผ่านไปเนาะจ้า สองร้อยผ่านไป แต่ว่าสาวอีสานก็บ่ทันได้เห็นคณะกรรมการเพิ่นจับเวลาเนาะ ว่าเพิ่นจับเวลาอยู่ทางใดเนาะ ยินแต่เสียงเพิ่นประกาศ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นประกาศว่า บั้งไฟได้จักเท่าใดแล้วเนาะจ้า แต่ว่าคณะกรรมการเพิ่นจักอยู่ทางใด เพิ่นบ่เห็น คนก็หลายเนาะจ้า
ยังโบโบไว้ก่อนนะครับ
เห็นบ่จ้า สาวอีสานนำบ่ทันเห็นเลย จักไปทางใดบั้งไฟ
ร้อยสองร้อยครับอีกสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบแล้วว่าซั้นจ้า พู้นน่ะ ขี้ฝ้าจั่งแม่นมืดคักเนาะ
ครับออกมาแล้วนะครับใต้ฝั่งอ่าวไร้บาง
อ้าว
บ่ทันได้เห็นอยู่เนาะจ้า
อีกสักสองสามว่านะครับจะเคลื่อนเข้าสู่ป่าป่าน้ำเงินคนเดียวนะครับดูตั้งหัวขาวหัวใหญ่ๆนะครับ
หัวขาวหัวใหญ่
หัวขาวหัวใหญ่ๆขึ้นไปสักสองสามว่านะครับ
นั่นบ่ นั่นบ่
ใส่หัวเป็นตัวโยกนะครับหมุนตักตีนลงแคบๆนะครับ
บ่ทันได้เห็นอยู่
เบาดีอยู่
เห็นบ่จ้าสายสารบ่เห็น
พี่น้องเพิ่งหัวฝาขาวหัวยิ่งใหญ่นะครับ
เห็นแต่ควัน
สองร้อยแปดสิบผ่านไป
อ่ะเพื่อนเขาฝาขาวไง
สองร้อยแปดสิบแล้วเนาะจ้า
อ่ะตาเป้ากันชัดเจนหาปอง
ส.สุวรรณคำเนาะ
หาห้วยเพิ่น
นี่นะนี่หัวขาวใหญ่ล่ะนี่
หาช่อง เข้าไปอีกบ่วันนี้
เขาไปบังนะครับเขาไปบังกวางขาวกวางใหญ่
โอ้
เขาไปบังนี่ว่าซั่น
โอ้ ก่อนหนาเถอะละบัง
สามร้อยผ่านไป
ได้สามร้อยเนาะจ้า
บังเด้ อ อาจจะโอ้ย ขับขับผ่านกับว่าผ่านอยู่มันท่านเห็น เขาจะว่าว่าเบาอะไรไหมล่ะ อ่ะออกมาแล้วนะครับจะไต่ฝาดำนี่ก่อนยังไงนะครับ
อ่าโผล่มาครับ
ชัดเจนไต่บอทั้งคุณ
ใต้ฝ้าดำ
ปองเลย
ไต่บอ ทั้งคุณไต่บอ
ยังยัง
อันนี้นะครับอยู่ทั้งไต่
อาชัดเจน
เออนี่นะครับนี่
ตำแหน่งป่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ
นั่นนะครับ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนขาวๆ
ใส่เนาะเพิ่นคณะกรรมการเพิ่นส่องกล้องเบิ่งเนาะจ้าแต่ว่าสาย
คอยโยกคอยหมุน
อะไรล่ะจองเห็นตามมาแล้วหาปองเนอะ
สารก็บ่เห็นดอกก็ไปตามเพิ่นประกาศตามสายเนาะจ้าว่าอยู่ไส
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
อ่ะทางนี้บังแล้ว
สามร้อยสี่สิบแล้ว
เอาหาปองไปนี่เปเล่ครับเรียกอาจองครับ สามร้อย ห้าสิบผ่านไป
สามร้อยห้าสิบแล้วเนาะจ้า สามร้อยห้าสิบ
รถ
ยังหนุ่มนิ่มหนุ่มนวล
ส. สุวรรณคำเนาะ
คอยละคิดน้ำพอใหญ่จม โอ้
ต่ำลงมา
ใส่เนาะต่ำลงมาตึง
เออ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้าเนาะจ้าส.
อ่ะเดี๋ยวคิดน้ำไอ้โจมเหลืองนี่
สุวรรณคำเนาะ
ยางวนไปอยู่นี่ จะอยู่มองไหน
สามร้อยหกสิบห้าเนาะจ้า
โอ้ ยกองไปอยู่นี่เจ้า
ขออนุญาตนะครับทวง
โอ้